ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมี way ของตัวเองในการดูแลภรรยา เพราะฉะนั้นประเด็นคือไม่ต้องทำเหมือนผมทำในสิ่งที่ท่านเป็น ผมก็เชื่อภรรยาของท่านก็คงอยากให้ท่านเป็นในสิ่งที่ท่านเป็น เพราะไม่งั้นเขาคงไม่รักท่าน ถูกไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีจุดยืนของตัวเองเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละครับแล้วเราได้รักกันนานๆเนาะครับ
แล้วในมุมมองความรักแล้วก็เคล็ดลับอะค่ะ
ครับ
ของพี่ตั๊กกับพี่ป๊อกมันประมาณไหน
ก็อย่างที่เคยบอกไว้นานแล้วว่า เขาอยากจะเป็นยังไงก็ให้เขาเป็นอย่างที่ตัวเขาอยากเป็น เราเป็นสามีเราก็ support ในสิ่งที่เรา support ได้ เหมือนกันครับ ผมก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรเขา ถ้าวันหนึ่งผมต้องทำอะไร แต่เขาก็จะ support ในสิ่งที่เราเป็นเสมอ คือผมว่าสามีภรรยาเป็นเรื่องของคู่ชีวิตที่ให้กำลังใจกัน ครับ สุดท้ายแล้วมันไม่ได้แค่เรื่องของความสวยงามภายนอก แต่เป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าเนาะจิตวิญญาณที่มันเป็นเหมือนเราต้องเป็นเพื่อนกันตลอดชีวิต วันสุดท้ายที่เราไม่มีใครอยู่แล้วใครจะดูแลเราใช่ไหมครับ เมื่อเราเจ็บป่วยนอนบนเตียงใครถึงตัวเราก่อนใช่ไหมครับเราหิวข้าวเขาหิวข้าวใครทำกับข้าวให้เรากินได้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับเป็นคนเป็นญาติสุดท้ายของเรามั้งครับ
ไม่